ผมได้เห็นคลิปข่าวว่าเจนนี่เนี่ยได้ไปเจรจาตกลงชดใช้ค่าเสียหายกับเก้าแต่ว่ายังตกลงกันไม่ได้ก็เลยรอเก้ายื่นฟ้องนะเรื่องนี้นะครับมันจะมีผลในทางคดีนะก็อยากจะเล่าประสบการณ์ให้กับผู้ติดตามในทุกช่องทางได้ได้ฟังนะครับส่วนเจนนี่นั้นเขามีทนายความดูแลอยู่แล้วนะครับผมไม่มีเจตนาจะไปก้าวล่วงเรื่องการดำเนินคดีของท่านนะเคยมีคดีอยู่เรื่องหนึ่งครับก็มีประเด็นที่ถกเถียงนี่แหละว่าโจทก์ก็หาว่าจำเลยกระทำจำเลยก็บอกว่าฉันไม่ได้ทำนะในช่วงก่อนฟ้องก็มีการนัดเจรจากันนะครับโดยจำเลยเนี่ยตกลงที่จะชดใช้ค่าเสียหายกับโจทก์แต่ว่าตกลงจำนวนเงินกันไม่ได้โจทก์ก็เลยคดีไปฟ้องนะครับต่างฝ่ายก็ต่างสืบโดยจำเลยก็ยังยืนยันต่อสู้ครับว่าฉันเนี่ยไม่ได้มีข้อตกลงฉันไม่ได้กระทำอะไรทั้งนั้นแต่ปรากฏว่าศาลเนี่ยครับได้เอาข้อเท็จจริงที่จำเลยเนี่ยไปเจรจายอมชดใช้ค่าเสียหายให้กับโจทก์มาประกอบการพิจารณาครับว่าเมื่อจำเลยเนี่ยเคยไปเจรจาชดใช้ค่าเสียหายกับโจทก์แสดงว่าจำเลยยอมรับว่าได้มีข้อตกลงและกระทำต่อโจทก์จริงจำเลยจึงเป็นฝ่ายแพ้คดีฉะนั้นเนี่ยผมจึงอยากให้คำแนะนำกับทุกท่านนะครับว่าถ้ามั่นใจว่าไม่ทำเนี่ยอย่าเจรจานะครับถ้าจะไปเจรจาเนี่ยให้รอให้เขายื่นฟ้องก่อนแล้วค่อยรอศาลนัดไกล่เกลี่ยนะครับเพราะว่าข้อเท็จจริงที่มีการพูดกันในกระบวนการไกล่เกลี่ยในศาลเนี่ยจะไม่ถูกนำไปใช้ประกอบการพิจารณาแต่ถ้าเกิดเจรจากันข้างนอกอาจจะเจอแบบนี้ได้ยังไงก็ขอให้ทั้งสองท่านเนี่ยครับจบกันด้วยดีนะครับวินวินเจรจาตกลงกันได้ก็จะดีที่สุดครับ